นี่มามาถึงแล้วนะคะ เช็คอินนะคะที่ Marriott Rayong นะคะ โรงแรม ห้า ดาวนะคะ มาพักทั้งครอบครัว เมื่อวานครอบครัวทิพย์มาแล้ว ทิพย์ตามมา อันนี้นะคะจะเป็นห้องของน้องชายนะคะ น้องชายกับหลานๆนะคะ ห้องใหญ่ติดทะเล โอ้โห คืนจองมานะคะ คืนละสามพันแปดมองเห็นทะเล นี่ยังบรรยากาศห้องนอนนะคะ ห้องใหญ่ มีอ่างด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องเรานะคะสำหรับสองคน อันนี้สำหรับครอบครัว Family สามพันแปด ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงห้อง แปดหนึ่งหก นะคะ แล้วก็จองมานะคะ คืนละ สามพันหนึ่ง เข้ามาถึงก็จะมีเอ่อที่วางเสื้อผ้านะคะ มีชุดคลุม มีร่มให้ มีเซฟให้ มีรองเท้านะคะ มีอ่าง แล้วก็มีแปรงสีฟันหมวกนะคะ เหมือนทั่วไป ก็กว้างขวางใหญ่โต แล้วก็ติดวิว เห็นวิวนะคะ วิวภูเขาทะเล เยื้องๆทะเลหน่อย เราไม่ได้จองแบบเห็นทะเลแค่นี้เราก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยลงไปดูทะเลนะคะ คืนละ สามพันหนึ่ง ค่ะ น่ารักนะคะ ห้องใหญ่กว้างขวางดี แล้วก็มีน้ำให้เราสองขวด มีตู้เย็นนะคะ เครื่องดื่มพร้อม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศด้านล่างกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะลงมาที่สระว่ายน้ำนะคะ เล่นบาสนะคะ โบอยู่กับบิล อยู่กับชุน อยู่กับเมอร์ ทีเค อยู่กับป๊อก กิจกรรมทางน้ำนะคะ บาส แล้วก็สไลเดอร์เหนื่อยมากๆค่ะ สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ จะมีภาพใต้น้ำด้วยค่ะ